จัดให้ สี่ ประตู แอล ดี เอ นะคะ หน้าปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะ เป็นรถปี ยี่สิบสาม จดปลายปีพี่จ๋า ใครกำลังตามหานะคะ รีบจับรีบจองเลยนะคะ ไมล์เพียงแค่ เก้าพัน โลนะ มาพร้อมกับรถสีบรอนซ์เงินนะคะ ราคาป้ายแดงนะคะ แปดแสนหนึ่งหมื่น กว่าบาท มาหาใบบัววันนี้เหลือ หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท เริ่มต้นฟรีดาวน์พี่จะผ่อนคันนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามร้อย นะแล้วมาดูกันว่างวดผ่อนนะคะ พี่ได้อะไรบ้างจากรถคันนี้ได้หนึ่งเลยนะ กระจังหน้านะคะโฉมใหม่แบบนี้เลยนะคะ มีตารางรังผึ้งนะคะ ตัดให้ข้างล่าง หล่อมากตาไฟก็เปลี่ยนมานะพี่ตาไฟโปรเจคเตอร์ไฟ daylight ไฟตัดหมอกมีให้แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูหน้าห้องเครื่องกันบ้างดีกว่า อันนี้หนูก็สตาร์ทเครื่องยนต์นะคะ ให้ฟังเสียงเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะพี่จ๋าระบบความปลอดภัยนะคะคันนี้จะได้เป็นระบบเบรก เอ บี เอส นะน็อตฝากระโปรงนะคะ ไม่มีขยับแบตเตอรี่เก่าหนูเปลี่ยนให้นะคะร่องแก้มเดิมๆนะคะหน้าเดิมๆแผ่นเพจอยู่ด้านนี้ซื้อขายได้ถูกต้องตามกฎหมายไม่ใช่รถผีรถเถื่อนนะคะคันนี้ท่อเดิมทุกอย่างเดิมโรงงานเลยนะคะ เป็นรถปีใหม่ไมล์น้อยป้ายแดงมือเดียวที่สำคัญประกันศูนย์เขาเหลือนะคันนี้นะคะ แล้วก็จัดแม็กแต่งให้หนึ่งชุดนะ กระจกมีไฟเลี้ยวนะจ๊ะคิ้วกันสาดครบสี่มุมเลยนะคะ เลขไมล์อยู่ที่ เก้าพันห้าร้อยสี่สิบ กิโลเมตรพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันมีหน้าจอเชื่อมต่อบลูทูธได้ Apple CarPlay ได้นะคะ เกียร์ธรรมดาเบาะผ้ารอบคันนะคะ สะอาดสะอ้านมาก รถเพิ่งเข้านะคะ ไมล์เก้าพันโลเอาอะไรมาไม่คุ้ม ห้องผู้โดยสารกว้างขวางแบบนี้เลยพี่จ๋านะคะ ก็นี่ ตาไฟท้ายนะ ดีไซน์ออกแบบมาใหม่สวยมาก แล้วก็มีมูลค่ามากๆเลยนะคะ อย่าปล่อยให้น้องหายนะ มีกล้องถอยให้นะคะ แม็กไลเนอร์ตรงรุ่นนะน็อตไม่ขยับเม็ดอาร์คท้ายยังอยู่นะจ๊ะ แล้วก็อยากรู้ว่าคันนี้เติมน้ำมันอะไรให้พี่เปิดฝาถังได้เลยนะคะ นี่เลย กว้างขวางแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็นี่ จะบอกว่าคู่มือเขายังอยู่นะ คันนี้ประกันศูนย์เหลือยังไม่พอนะ พี่ยังได้ประกันจากทางร้านอีก สอง ปี สองหมื่น กิโลเมตรนะคะ ประกันศูนย์ก็คือเดี๋ยวก่อนออกนะคะใบบัวให้ช่างขี่ไปเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องที่ศูนย์อีซูซุให้ แล้วก็เปลี่ยนชื่อการดูแลเป็นของลูกค้า ทีนี้ลูกค้าก็ไม่ต้องกลับมาหาใบบัวแล้ว ลูกค้าสามารถขี่รถคันนี้เข้าศูนย์อีซูซุได้ทั่วประเทศไทยนะคะ สะดวกสบายกว่าเยอะเลยนะจ๊ะอ่ะก็เกิดว่าใครอยากได้นะคะเบอร์โทรปักหมุดให้แล้วด้านล่างทักมาโทรมารับรถแน่นอนค่ะ